สถานที่แห่งนี้เนี่ย แต่เดิมทีเนี่ยแห้งแล้งมาก ท่านเจ้าคุณพระญาณวชิรวงศ์ท่านก็ปรารภว่า อยากจะเจาะบาดาลเพื่อที่จะเอาน้ำมา
ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก
มันเป็นไปได้ยากเพราะมันเป็นโนนภูเขา
ครับ
เจาะตรงนั้นก็ไม่เจอเจาะตรงนี้ก็ไม่เจอหาที่ตรงไหนก็ไม่มีน้ำ
ครับ
จนกระทั่งที่ว่าปู่ ได้ไปเข้าฝันนิมิตบอ
บอกท่านเจ้าคุณ
กท่านเจ้าคุณ
ครับ
ว่าหากขุดบ่อแห่งนี้แล้วเนี่ย บ่อบาดาลก็ไม่จำเป็นต้องเจาะแล้ว เพราะขุดไปแล้วเนี่ยไปเจอเอา ตาน้ำ ที่อยู่ใต้ธรณี
พื้นที่ที่แห้งแล้งและเป็นเนินสูงมีตาน้ำด้วยครับ
ไม่มีใครเชื่อว่าจะมีตาน้ำไม่น่าเชื่อว่าจะมีตาน้ำ
ไม่น่าเชื่อ
แต่เหตุว่า บ่อแห่งนี้ น้ำแห่งนี้ นับตั้งแต่มีการขุดมา
ครับ
ไม่เคยเหือดแห้ง
นี่คือน้ำจากธรรมชาติ
นี่น้ำจากธรรมชาติ
จากบาดาลของแท้
น้ำปู่ประทานมา
โอ้โห
และมีความเชื่อว่าระหว่างตาน้ำ กับเมืองบาดาล
ครับ
มีความเชื่อมกัน ก็เหมือนกับองค์ปู่นั้น เนรมิตน้ำขึ้นมา ไว้ในการใช้สอย
ครับ
ให้กับ ธรรมสถานเทพสถิต ศูนย์รวมเทพแห่งนี้
ผ้าพันคอตามรอยนคราช ยันมหาเทวนาคา ที่พุทธคุณช่วยหนุนดวงชะตา ส่งเสริมญาณบารมี ท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตามรอยนคราชเท่านั้น